สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอยู่กับ MonaMaison นะคะ คลิปนี้นะคะกลับมากับคลิปป้ายยาไอเทมสายมูนะคะ เป็นอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อนสำหรับคลิปนี้ก็อยากจะรวมไอเทมนะคะ ที่เป็นสายมูสายพลังงานสำหรับคนที่สนใจนะคะ อย่างเราเองเราก็ไม่ได้ถือว่าตัวเองเป็นคนที่เคร่งศาสนาหรือว่าเชื่ออะไรที่เป็นแบบสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะคะ แต่ว่าเราเป็นคนที่โดยรวมเราเชื่อเรื่องมวลพลังงานมากกว่านะคะ แต่ว่าบางอย่างก็คือเป็นที่พึ่งทางจิตใจได้นะคะ ในวันที่เรารู้สึกว่าเออมันแย่มันท้อมันรู้สึกว่ามืดแปดด้านอะไรอย่างงี้นะคะ ก็อันนี้ก็คือขอ disclaimer ไว้ว่าแบบจะเชื่อหรือจะปรับใช้อะไรก็คือตามวิจารณญาณของแต่ละคนเลยค่ะไอเทมแรกนะคะ เอาอันที่ใส่อยู่เลยแล้วกันนะคะ อันนี้เป็นต่างหูจาก NUJ Collective นะคะสำหรับ NUJ Collective เอาจริงๆเป็นแบรนด์ที่ชอบมากๆนะคะ จะเป็นจิวเวลรี่สายพลังงานนะคะ ของเขาเนี่ยจะเป็นหินแท้นะ ที่ทำมาเพื่อแบบเสริมพลังงานจักระแต่ละจุดเลยนะคะ ใครที่ยังไม่เคยศึกษาเรื่องจักระนะคะ มันจะเป็นศูนย์พลังงานในร่างกายของเราทั้งหมด เจ็ด จุดด้วยกันนะคะ จะมีตั้งแต่แบบฐานร่างกายไปถึงฐานหัวเลยนะคะ ก็สามารถไปศึกษากันได้ว่าเฮ้ยอาจจะมีปัญหาอยากจะส่งเสริมจักระตรงไหนเป็นพิเศษนะคะ จะบอกว่าเราอ่ะไปเจอพี่เจ้าของนะคะใน market งานหนึ่ง แล้วเขาก็แนะนำให้เราอ่ะลองเลือกด้วยสัญชาตญาณของเราเองเนาะว่าเฮ้ยชิ้นไหนที่ดึงดูดเรานะคะเราก็เลยเลือกมาเป็นคู่นี้ทั้งๆที่ปกติไม่ได้มีจิวเวลรี่อะไรสีฟ้าขนาดนั้นนะคะ ใครที่อยากจะได้การส่งเสริมพลังงานในด้านไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักการงานความสำเร็จความมั่นใจ หรือว่าเป็นความสบายใจอะไรเงี้ยก็สามารถปรึกษาทางแบรนด์ได้นะคะ เขาไม่ได้มีแค่ต่างหูด้วยนะ เขาจะมีทั้งสร้อยข้อมือสร้อยคอแหวนนะคะ แล้วก็แบบคลาสสิกคือทำออกมาสวยเลยนะคะ เป็นไอเทมสายพลังงานที่ไม่ได้ออกมาแบบดูขลังดู old fashion ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเป็นดีไซน์ที่เรียบหรูแล้วก็ใส่ได้ทุกวันเลยถ้าจะพูดถึงจิวเวลรี่แล้วนะคะ ไม่พูดถึงแบรนด์นี้ไม่ได้นะคะ กับ Ravipa นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสร้อยข้อมือนะคะ เป็นตัว signature ของเขาแหละทำออกมาหลายคอลเลกชันหลายรูปแบบมากๆแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเทพที่แบบต่างๆไปนะคะ ใครที่มี issue ทางด้านไหนนะคะ อยากส่งเสริมด้านไหนก็สามารถเลือกให้เหมาะได้เลย แต่อันนี้ของเราอะทางแบรนด์เลือกมาให้นะคะ ก็จะเป็นพระแม่อุมาเทวีกับพระแม่สุรสวดีนะคะ ก็เส้นหนึ่งก็จะช่วยในเรื่องของแบบครอบครัวเปี่ยมสุขนำความผาสุกมาสู่ผู้ครองเรือน แล้วก็จะส่งเสริมเรื่องการก้าวหน้าในเรื่องการงานนะคะ ส่วนอีกเส้นหนึ่งก็จะช่วยเรื่องปัญญาสติแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ค่ะ แล้วว่าใครที่ทำงานด้านไหนนะคะ อยากได้การส่งเสริมทางด้านไหน อยากได้ support ทางใจทางด้านไหนนะคะ ก็สามารถเลือกเทพที่แบบเหมาะกับสิ่งนั้นได้เลยขอแทรกด้วยไอเทมหนึ่งที่มันจุดประกายหลายๆอย่างของไอเทมในคลิปนี้นะคะ ก็คือนี่เลยหนังสือเฟงชุยนะคะ ก็คืออยากที่จะอ่านหนังสือให้มันหลากหลายมากขึ้น แล้วก็เลยมองหาหนังสือที่แบบเอออะไรที่เราอาจจะสนใจได้บ้างนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าในเรื่องของฮวงจุ้ยการจัดวางบ้านต่างๆ ก็เกี่ยวกับเรื่องพลังงานเช่นกันนะคะ ใครที่เคยเป็นนะลองสังเกตดูว่าแบบช่วงที่เราแบบหงุดหงิดไม่สบายใจอะลองหันไปดูห้องเราส่วนมากมันจะรกนะคะ เราก็เลยแบบเอออันนี้น่าจะเป็นความรู้ที่น่าจะนำมาปรับใช้ได้จริงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดสรรเฟอร์นิเจอร์ วางบ้านทิศทางการวางไอเทมต่างๆ หรือว่าจะเป็นไอเทมเสริมมงคลต่างๆ ที่เราสามารถวางไว้ในบ้านได้ หรือว่าวิธีแก้เคล็ดนะ ก็มีหมดนะคะในเล่มนี้แต่ว่าเราหาลิงก์ไม่ได้ คือพยายามจะหาแปะให้ใน ไอ จี แล้ว แต่ว่ามันน่าจะเป็นหนังสือนอกกระแสจริงๆนะคะ แต่ว่าเราหาเล่มหนึ่งเจอนะคะ ที่เป็นภาษาไทยอาจจะง่ายกว่าทุกคนนะคะ แล้วก็ซื้อง่ายกว่าด้วยเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเล่มนี้คือมีหลายแบบมากๆ คือเป็นแบบเฟงชุยสำหรับห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องทำงานนะคะ การจัดวางเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ เสริม energy ด้วยกลิ่นต่างๆนะคะ คือเออมันมีหลาย trick มากๆที่แบบเราไม่รู้มาก่อน และถ้าพูดถึงเรื่องกลิ่นแล้วนะคะ มี สาม ไอเทม คือเขาบอกว่ากลิ่นที่ดีๆเนี่ยมันจะช่วยสร้างบรรยากาศดีๆได้นะคะ จะทำให้แบบพลังงานมันดีขึ้นได้ เขาอธิบายในหนังสือได้เห็นภาพมากๆว่าแบบเวลาเราเข้าไปในแบบโยคะสตูดิโอที่มันหอมๆอ่ะ กลิ่นที่ดีอ่ะมันทำให้ mood เราดี มันทำให้เราสงบ มีสมาธิ หรือว่าน้ำหอมที่เราชอบเวลาเราใส่ไปเดท มันก็อาจจะเป็นน้ำหอมที่เออมีความหอมหวาน มีความเซ็กซี่นิดๆ เราอยากได้ feeling แบบไหนนะคะ จงทำให้ environment รอบข้างของเราเป็นกลิ่นนั้นนะคะ ขอพูดถึงไอเทมกลิ่นหอมที่เราใช้ในบ้านก่อนละกันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะจะเป็นอันนี้ White Wood Green Signature Room Spray อันนี้คือใช้มานานแล้วนะคะ แต่ไม่ได้ใช้ทุกวัน คือมันหอมมาก คือฉีดปรื๊ดเดียวคือมันหอมแล้ว ใครที่อยู่คอนโดนะ คือใช้ไม่เยอะเลยค่ะ ฉีดแค่แบบ สอง จุดปุ๊บนะ คือมันหอมฟุ้งไปทั้งห้องเลย กลิ่นมันจะมีความ floral ที่ดูแพงอ่ะ มีความหวานแต่มีความ sophisticate มันดูลึกลับ แต่ว่าก็ไม่ได้เข้าถึงยากขนาดนั้นนะคะ ใครที่เออชอบกลิ่นแนว floral อ่ะแนะนำอันนี้มากๆเลยใช้ไม่เยอะนะคะ ขวดเนี้ยคือดูดิ ลดไปแค่นิดเดียวเอง ส่วนใครที่รู้สึกว่าเอออยู่กับครอบครัวอยากจะได้กลิ่นที่มันดูเป็นแบบ neutral มากขึ้นกลางๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะแนะนำไปในโทนที่มันแบบกึ่ง fruity กึ่ง floral ให้มันแบบดมแล้วดูสบายๆสดชื่นสดชื่นนะคะสำหรับเราเองอันนี้นะคะ ได้มาเป็นของขวัญนะคะ Createx Agency นะคะ เขาทำคู่กับ Journal นะคะ เป็นแบรนด์ที่แบบทำ body oil body mist ต่างๆ กลิ่นเนี้ยก็จะเป็นกลิ่นที่แบบสดชื่นนะคะ แล้วว่าออกแนว fruity มากกว่า floral นะคะ แต่ว่าเออพอฉีดอันเนี้ยระหว่างวันวันที่เราแบบทำงานอยู่บ้าน หรือว่าวันที่เราต้องถ่ายงานนะ เราจะรู้สึกว่าสดชื่น uplifting มากๆ รู้สึกว่าเฮ้ยแบบมัน energize มันมีแรงนะคะ แล้วว่าเออเรื่องกลิ่นเนี่ยพอได้อ่านหนังสือแล้วมาสังเกตตัวเองจริงๆอ่ะเออเราว่ามันมันเปลี่ยน mood มากๆเลย แล้วมันก็เออส่งเสริม energy เราด้วย แล้วก็สำหรับใครที่แบบชอบกลิ่นละมุนดูแพงนะคะ ก็ต้องอันนี้แหละเพราะว่าแพงจริง ๆนะคะกับ Byredo นะคะ อันนี้คือใช้จนหมดแล้ว แต่ว่ายังอยากเก็บ packaging เอาไว้คือแก้วมันสวยมาก แล้วก็มันมีเทียนอยู่ข้างใต้นิดนึงคือมันหอมมากๆจริงๆกลิ่นเขามันจะมีความแบบกลมๆอ่ะไม่ได้ fruity ไม่ได้ floral แบบเตะจมูกอ่ะ แต่มันมีความแบบละมุนละมุนแบบจะวานิลาก็ไม่ใช่แต่มันคือกลิ่นอะไรไม่รู้ที่ทำให้มันดูแบบกลมๆมันดูกลมกล่อมอ่ะทุกคนอันนี้กลิ่นชื่อ Fleur Fantome นะคะก็น่าจะเป็นนั่นแหละกลิ่นดอกไม้ที่เอามาถูกผสมกับอย่างอื่นให้มันรู้สึกว่ามันละมุนมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ใครที่ใช้นะไม่แนะนำให้จุดนะแนะนำให้ใช้เป็นแบบโคมไฟเทียนแทนนะคะมันก็จะได้แบบหมดช้าลงนะคะต่อชีวิตน้องได้นานขึ้นนะคะ ชอบมากและยังอยู่ในโซนกลิ่นอยู่นะคะแต่อันนี้จะเป็นไอเทมที่ต่างออกไปดูมีความพลังงานดูมีความมูเตลูมากขึ้นนะคะกับนี่ Palo Santo นะคะหลายๆคนที่ follow กันใน Instagram นะคะน่าจะเคยเห็นอยู่แล้วเพราะว่าเราจุดประจำนะคะอันนี้จะเป็นอันที่เราจุดแล้วนะคะน้องก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ Palo Santo ก็คือเขาเรียกกันว่าไม้ศักดิ์สิทธิ์นะเพราะว่ามันเป็นไม้ที่แบบจุดแล้วมีกลิ่นหอมนะคะแล้วก็ฟังก์ชันของน้องก็คือการปัดเป่าพลังงานลบอันนี้เราซื้อมาจากต่างประเทศเมื่อปีที่แล้วนะคะแต่ว่าในไทยก็มีขายนะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์อันที่ใกล้เคียงไว้ให้อะนี่หน้าตาที่น้องยังไม่ได้จุดก็จะเป็นแบบนี้นะคะเปิดแล้วก็แนะนำให้ใช้ให้เร็วหน่อยเพราะว่าไม่งั้นนะอากาศบ้านเราอ่ะคือมันชื้นแล้วมันก็จะจุดติดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะส่วนตัวก็จะซื้ออันที่แบบราคามันสูงขึ้นมาหน่อยรู้สึกว่าเออมันดู <laughs> มันมันมันดูใช้ได้จริงแล้วก็กลิ่นหอมจริงเพราะว่าถ้าดูในแอปส้มอ่ะมันก็มีหลายเกรดเหมือนกันนะคะก็จะพยายามคัดอันที่ดูโอเคมีรีวิวเยอะมาให้ทุกคนนะแต่สำหรับเราอ่ะเราก็จะเอาแบบไฟแช็กจุดๆใช่ไหมแล้วเราก็จะทำให้มันดับนะคะแล้วเราก็จะวนๆบริเวณแบบประตูหน้าต่างก่อนแล้วก็ค่อยไปรอบๆบ้านนะคะก็คือจะเป็นการแบบ cleansing energy นะคะสำหรับเราอ่ะเรารู้สึกว่าแค่กลิ่นอ่ะมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราดีขึ้นแล้วอ่ะช่วงไหนที่เรารู้สึกว่าโอเคฉันไม่ไหวแล้ว energy ฉันยมสุดๆท้อแท้ไม่ไหวเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ปัญหาประดังประเดนะคะเราก็จะทำการจัดบ้านกวาดบ้านถูบ้านทำความสะอาดทุกๆสิ่งนะคะแล้วเราก็จะ Palo Santo สักหนึ่งรอบนะคะรอบๆบ้านคือกลิ่นมันก็จะแบบมีความแบบกึ่งธูปนิดๆแต่กลิ่นมันหอมกว่านะทุกคนแล้วเรารู้สึกว่าเออมันเป็นกลิ่นที่มันทำให้เราแบบอยู่ในสมาธิมากๆเลยเวลาเราจุด Palo Santo ทุกครั้งอะเราจะรู้สึกดีไม่รู้ว่ามันเป็น placebo ด้วยหรือเปล่านะก็คือแบบคิดไปเองแต่ว่าเออนั่นแหละพอทำแล้วอะรู้สึกว่าเออแบบมันเป็นการ cleansing จริงๆเพราะว่าทุกครั้งอะเราจะทำควบคู่กับการทำความสะอาดบ้านเออมันเหมือนแบบ cleansing ทั้งร่างกายทั้งจิตใจทั้ง energy ต่างๆคือทำแล้ว feel good นะคะส่วนตัวรู้สึกว่าทำแล้วดีแต่ว่าใครที่มีประสบการณ์ยังไงนะคะหรือว่าการใช้ที่แตกต่างกันไปสามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้อีกหนึ่งไอเทมพลังงานนะคะที่ใช้ง่ายนะคะแล้วก็หาค่อนข้างง่ายนะคะก็คือคริสตัลหรือว่าหินต่างๆนั่นเองนะคะก็คือนอกจากที่จะเป็นเนี่ยหินมงคลแบบนี้แล้วนะคะเราก็สามารถหามาในรูปแบบคริสตัลแบบนี้ได้ด้วยนะคะอันนี้เราได้มาจากการไปเข้าพักแล้วก็เข้าเวิร์กช็อปของ RXV wellness นะคะที่นครปฐมคือที่ RXV เนี่ยคือเขาจะมีเวิร์กช็อปหลากหลายมากเลยแล้วก็หนึ่งในสิ่งที่เราไปทำนะคะก็คือคริสตัลมันดาร่านะคะก็คือการจัดวางหินแล้วเขาก็จะมีผู้เชี่ยวชาญนะคะที่ช่วยเราดูแปลความหมายออกมานะคะแล้วสุดท้ายของเวิร์กช็อปอะเราก็ได้เลือกหินมาหนึ่งอย่างนะคะซึ่ง เอาจริงๆคือเขาก็แนะนำแหละในเวิร์กช็อปว่าเออสิ่งที่เราควรจะเพิ่มเติมเสริมในชีวิตเราที่จะทำให้มันดีขึ้นอ่ะก็คือความคิดสร้างสรรค์ความสนุกสนาน เพราะว่าเราจริงๆโดยพื้นฐานแล้วอาจจะเป็นคนค่อนข้างซีเรียสอาจจะเป็นคนเจ้าระเบียบเจ้าวางแผนนะคะ เราก็เลยเลือกมาเป็นอันนี้นะคะ สีเหลืองที่จะแบบช่วย boost creativity ความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สำหรับหินหรือว่าคริสตัลต่างๆนะคะ วิธีใช้อ่ะคือใช้ได้หลากหลายนะ ไม่ว่าจะเป็นการแบบใส่แบบนี้ การพกติดตัวไว้ในกระเป๋า หรือว่าการวางไว้ใน area ที่เราเห็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบที่ทำงานห้องนอนต่างๆ จัดสรรใส่มุมไว้เลย เอาจริงๆสำหรับการดูแลนะคะ เราก็ เพิ่งรู้มาจากหนังสือเล่มนี้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วคริสตัลเนี่ยเขาก็ต้องการการดูแลรักษาเหมือนกัน คือการชะล้างเนาะก็ถ้าเกิดวางไว้นานๆแล้วฝุ่นเกาะนะคะ ก็สามารถเอาไปล้างได้ด้วยนะคะทำให้แบบคริสตัลแบบดูสวยสะอาด พลังงานดีอยู่เสมอนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราได้มาจากตอนไป RXV นะคะ ก็คือนี่เลย จะเป็นกระบอกน้ำนะคะ ที่ด้านล่างมีที่ให้เราใส่หินด้วยนะคะ ก็อันนี้เราเลือกมาเป็นคริสตัลที่เป็น heart chakra ทั้งสองอันเลยนะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องแบบจิตใจความรัก ความเห็นอกเห็นใจอะไรใด ๆนะคะ เขาก็จะใส่หินไว้ตรงนี้แล้วก็ใส่น้ำตรงนี้นะคะ เพื่อให้น้ำเนี่ยได้รับพลังงานจากหินจากคริสตัลที่เราใส่ไว้นะคะ แล้วเราก็จะได้ดื่มเข้าไปเป็นการแบบเออช่วยเรื่อง energy อย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่ความเชื่อนะสำหรับเราเองนะคะ แล้วก็มีใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะคะ บางทีก็เอามาใส่ชา ซึ่งตัวชานี้เราก็จะมาพูดถึงเหมือนกันสำหรับชานะคะ นี่เราได้มาเป็นชาจักระนะคะ จากเวิร์กช็อปของคูเตอร์นะคะ Rathahealing นอกจากเรื่องของแบบหินบำบัด Energy อะไรใด ๆ แล้วนะคะ ยังมีเรื่องของเสียงบำบัดด้วยนะคะสำหรับใครที่ไม่เคยทำแบบ Sound Bath Sound Healing นะคะ มันคือการที่เราแบบไปนอนทำสมาธินะคะ แล้วก็มีคนมาทำ Sound Healing ด้วยการหมุนขัน ไม่ว่าจะเป็นขันทิเบต หรือว่าเป็นขันคริสตัลหรือว่าถ้าเป็น Sound Healing แบบยิ่งใหญ่อลังการนะคะ ก็คือการตีฆ้อง มันก็จะเป็นการแบบว่าใช้พลังงานสั่นสะเทือนของเสียงเนี่ย เอาไปปรับพลังงานจักระของเราภายในนะคะ ถ้าใครเชื่อเรื่องพลังงานเรื่องการสั่นสะเทือน vibration ต่างๆ ว่าเอ้ยภายในร่างกายของเราเนี่ยก็เป็นอะตอม มันก็มี vibration ของมันนะคะ ฉะนั้นอะ vibration ของเสียงกับ vibration ในร่างกายของเราอะเออมันสามารถ react กันได้ด้วยนะคะ เราก็เลยมีโอกาสไปเรียน sound healing นะคะกับครูเตอร์ แล้วก็ได้ชาจักระนะคะ มาเป็นของที่ระลึกนะคะ ก็จะเป็นชาที่ช่วยปรับสมดุลจักระของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น throat chakra นะคะ throat chakra ก็จะเป็นช่วยเรื่องของการ communication การพูดต่างๆนะคะ ใครที่รู้สึกว่ามีปัญหาในการสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำอันนี้ แล้วก็มี heart chakra นะคะ พูดถึงไปแล้วเมื่อกี้เลย แล้วก็มี crown chakra นะคะ crown chakra ถ้าจะไม่ผิดนะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความคิดการวางแผนการใช้แบบฐานหัวต่างๆนะคะ ใครที่แบบมีปัญหาด้านไหนก็สามารถไปหาทานได้ อันนี้รู้สึกว่าเขาไม่ได้มีวางขายทั่วไปนะคะ แต่ว่าใครที่สนใจสามารถ ไอ จี ไปถามคูเตอร์ได้นะคะ ที่ ไอ จี Rathahealing สำหรับสองไอเทมสุดท้ายนะคะ เป็นไอเทมที่เราอาจจะไม่ได้หยิบลงมานะคะ เดี๋ยวจะขอขึ้นรูปไว้ให้ละกันนะคะ คารวะนะคะ เป็นไอเทมบูชาแรกในชีวิตเลยที่ดูจริงจัง <laughs> ก็จริงๆคือของคารวะเนี่ยดีไซน์เขาจะค่อนข้างมินิมอลอยู่แล้ว ดูตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ปัจจุบันนะคะ แต่ว่าอย่างเราเองเนี่ยเราก็มองหาไอเทม support ทางจิตใจเนาะที่เราจะมีไว้ในคอนโดของเราในที่พักของเราอะไรเงี้ย องค์แรกนะคะที่บูชามานะคะ ก็จะเป็นพระแม่ลักษมีนะคะ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้แหละ คือพระแม่ลักษมีช่วยทั้งเรื่องความรัก การเงินการงานนะคะ เอาจริงๆพระแม่ลักษมีคือช่วยรอบด้านมากๆเลยนะคะ แล้วก็ส่วนมากอ่ะคนที่บูชาพระแม่ลักษมีเขาก็จะบูชาคู่กับพระพิฆเนศนะคะ อย่างบทสวดอ่ะเวลาเราบูชามานะคะ ของคารวะในกล่องเขาจะมีบทบูชามาให้เลย ทุกครั้งที่เราอยากที่จะไหว้นะคะ เราก็สามารถจัดเตรียมพวกของไหว้ตามที่เขา list มาให้ได้เลย อย่างของพระแม่ลักษมีอ่ะองค์พระแม่ก็จะชอบแบบไอเทมสีชมพู ดอกไม้พวงมาลัยเราก็จะจัดสีชมพูมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่ะนมหวานสีชมพู แล้วก็จะมีน้ำมีนมมีกำยานอะไรต่างๆนะคะ ก็สามารถจัดสรรมาตามใบที่เขาบอกได้เลย แล้วก็จะมีบทสวดมาให้ด้วยนะคะ ส่วนมากก็คือจะสวดควบคู่กับการบูชาพระพิฆเนศนะคะ แล้วก็อีกองค์นึงนะคะที่เพิ่งบูชามาปีนี้เลยนะคะ ก็คือพระพิฆเนศปางรวยเสน่ห์นะคะ อันนี้เขาแนะนำเลยสำหรับคนที่ทำงานที่จะต้องเจรจากับคนเยอะๆนะคะ จะต้องใช้เสน่ห์ในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยดารานักร้อง entertainer content creator เอ็ม ซี อะไรต่างๆ อย่างเราเองนะคะทำงานในสาย content creator อะเรารู้สึกว่าเอ้ยพลังงานส่วนนี้ก็เป็นเป็นเรื่องจำเป็นนะ บางทีอะเราไม่ได้มี energy เหมือนเดิมทุกวัน ทุกคนเข้าใจไหมเหมือน งานที่จะต้องอยู่หน้ากล้อง งานที่จะต้องออกไปเจอคนตามงานสังสรรค์ต่างๆอะมันต้องใช้ใจมากจริงๆนะคะ อย่างเราเองอะวันไหนที่ energy เรา low energy เรา drop เรารู้สึกว่า energy ไม่ดีนะ เราไม่อัดงานเลย วันที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราจะต้องอัดงานเราต้องไปทำงานนะคะ เราจะต้องพยายามเตรียม energy ให้มันดี เราจะมี energy ในการสื่อสารข้อความประโยชน์สาระให้ทุกคนได้อย่างเต็มที่นะคะ แล้วเราว่ามันเห็นอะทางหน้าตาทาง body language นะคะว่าเฮ้ย energy วันนั้นของเราเป็นยังไงนะคะสำหรับไอเทมทุกไอเทมเลยในคลิปนี้เราว่าตามวิจารณญาณและความเชื่อเลยนะ เอาจริงๆคือทุกอย่างอะอยู่ที่ใจ และใจอย่างเดียวไม่พอต้องลงมือทำนะคะ อันนี้เป็นอะไรที่เราย้ำเสมอในทุกๆคลิปเนาะว่าโอเค ใจดีกายแข็งแรงและลงมือทำอันนี้สำคัญที่สุดนะคะ เพราะว่าเราไม่มีทางก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้ไม่มีทางรวยได้นะ ถ้าเกิดเราไม่ลงมือทำเราไม่วางแผนแล้วเราก็วิ่งไปสู่เป้าหมายของเราจริงๆค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy นะ เป็นอะไรใหม่ๆที่มาทำในช่องนี้ค่ะ ก็ใครอยากจะดูคอนเทนต์อะไรอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้เลยค่ะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ